เพราะว่าช่วงนี้เจ้าไปเสียหญ้าให้เจ้าบ่ได้นอนบ่อยู่ป่า
ยังเพราะว่าเพิ่นตกเมื่อคืนนี้ก็เลยข้อยบ่อยากไปเล่นโทรศัพท์บ่ได้เปิดออนเลย
เฮาก็มีของฝากจากผู้ใหญ่ใจดีอ่าประเทศอเมริกาให้เฮามาสะพานบุญหรือว่ามาทำบุญพี่น้องเอ้ย
แม่น แม่นบ่ได้ฝันเห็นเงินบ่
บ่ได้พันหยังเลยบ่ มีแต่รับอย่างเดียว
มีแต่รับอย่างเดียว
อ๋อน้องบ่ได้คิดว่าฝันเลยว่าสิได้
เพราะว่าเฮ็ดเวียกเมื่อยก็เลยแบบบ่นอนหลับเลย
ฮะ อ๋อหลังจากวันนี้หากมาแต่เสียหญ้าให้
แม่
ก็เลยบ่ฮู้จักหยังเลย
นี่บ่เห็นเลย
อืม
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สองสาม
สาม
สี่
ห้าหกเป็นจะได้น้องครบบ่
ห้า ครบบ่
หก
ดีใจบ่น้อง
ดีใจบ่
ดีใจ
ดีใจในชีวิตเลยบ่ครั้งแรกจะได้เงินก้อนส่ำนี้บ่น้อง
แม่
อ๋อ
ตอนนี้แม่น ตู้เย็นก็ได้แล้วโรงสีก็ได้แล้วเนาะถ้าว่าได้เนาะถ้าว่าเงินมันพอ และความฝันต่อไปคืออิหยังน้อง
อยากได้ผัว
อยากได้ผัว อีหลีบ่น้อง
อันนี้
โอ้บ่ได้ตั๋วบ่
จะบ่ได้ตั๋วบ่
บ่ได้ตัว
เว้าแท้บ่น้อง คันถ้าเจ้าเอาผัวนี่เจ้าเอาผัวผู้บ่าวรุ่นอายุเท่าใดไงเอ้า
รุ่นใดก็ได้
รุ่นใดก็ได้
ได้ก็ได้
แสดง
โอ้จะได้ผัวแห้งบ่น้อง ฮะ
เห็นเขาได้ผัวเขาสร้างครอบครัวเราอยากสร้างคือกันเนาะ
โอ
อ๋อ้
อันนี้
เป็นจั่งใดอ่าข้อยมาเยี่ยมมายามลูกสาวเจ้ามื้อนี้ลูกสาวเว้าว่าอยากได้ผัวอยากได้ผัวไอ้พ่อให้อยู่บ่ ฮะ
โอ้เขาอยากได้ก็อิงตามเขาแล้วเออเฮา
อ๋อสมมุติว่าอ่ามีผู้บ่าวฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งเวียดนามอ่าต่างประเทศก็ให้บ่คันถ้าลูกสาวอยากเอา
โอ้ให้แล้วเขาจะเออเออบ่เตะลูกลูกอยากได้ได้พออยากได้เมียแล้ว
ให้เนาะอ๋อ อ๋อก็คือไอ้พ่อตะกี้ก็ได้ได้เมียสองคนบ่
โดย
โอ้ทุกคนเลยไอ้พ่อของสาวเวียนก็ได้เมียสองพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบอมตาก็ไปมาเยี่ยมมายามตลอดก็บ่ได้ถามเรื่องราวของพ่อเวียนแต่ได้ยินอ่าสาวเวียนว่าไอ้พ่อค่อยได้เมียสองเด้ออ้ายแม่เนาะสาวเวียนเนาะ นี่ล่ะได้ยินอยู่บ่สาวเวียนไอ้พ่อเจ้าว่าคันถ้าเจ้าอยากเอาผัวพังได้ก็ให้เลยเพิ่นว่าแล้วแต่เจ้า อันนี้ก็จะเป็นอ่าเฮือนของสาวเวียนพี่น้องนี่เป็นบ้านของสาวเวียนที่ เอฟ ซี หลายๆคนให้ให้ให้เฮามาเยี่ยมมายามหรือว่าให้เฮาอัปเดตวิถีชีวิตสาวเวียนทุกคนมื้อนี้ก็สิได้พอหรือบ่ นี่พี่น้อง โอ้สาวอยู่เฮือนอยู่ศาลเด้อจ้ะ โอ้สบายดี
สบายดี
ป้าแต่งตัวงามแท้ สิเกียมไปไสนี่นะ
อยู่เรือน
อยู่เฮือน โอ้สุดดำเลยเนาะ คอยละคิดแบบว่าผู้สาวผู้สาวฟังไทยเด้
เย้
<laughs> กินข้าวกันน้ำเลยบ่น้อง
กินแล้ว
กินแล้ว กินอาหารหยังมื้อนี้นะ
กินหน่อไม้ต้ม
กินหน่อไม้ต้ม ผู้ใดไปหาหน่อไม้
ยายแม่คอย
อีแม่เจ้า ส่วนเจ้าเป็นหยังคือบ่ได้ไปหาหน่อไม้
อยู่เรือน
อยู่เฮือน เป็นหยังคืออยู่เฮือนตลอดเลยย่านดำบ่หรือว่าจังใดฮะ
บ่
เป็นหยัง
อยู่เฮือนซื่อๆ
อยู่เฮือนซื่อๆอ๋อแล้วแล้วบ่เสียหญ้าให้
พักผ่อนแล้วก็บ่อยากไปหาหยัง ยังสองมื้อ
ยังสองมื้อเพราะว่าช่วงนี้เจ้าไปเสียหญ้าให้เจ้าบ่ได้นอนบ่อยู่ป่า มีแต่ไปกลับเที่ยวเอาเนาะ
บ่ได้
โอ้มื้อนี้พักผ่อน
พักผ่อน
นี่ทุกคนข่อยมาเยี่ยมมายามเจ้ามื้อนี้คิดว่าบ่ได้พ้อเจ้าอยู่เฮือนอยู่ศาลเด้ นี่ล่ะพี่น้องมามื้อนี้บังเอิญเลยเนาะบ่ได้นัดกันก็ได้พ้ออยู่เฮือนอยู่ศาลพี่น้อง มื้อนี้ฝนตกแฮงเนาะแถวบ้านเจ้าเนาะ
แม่
ส่วนหมู่บ้านบ่มันตาโอ้ยแดดแห้งหลายเลยมาเขตนี้ ฝนก็สิตกอีกทุกคน อันนี้จะเป็นสาวอาเวียนคือเก่ามาเยี่ยมมายาม เอฟ ซี อยากเบิ่งวิถีชีวิตสาวอาเวียนมื้อนี้น้องฮู้บ่อ่าว่าทีมงานเฮามาเยี่ยมมายามเจ้า
บ่รู้
บ่ฮู้หยังเลย อ๋อ น้องได้ฝันหยังคืนนี้ว่าอ้ายมาเยี่ยมมายาม
บ่ได้ฝันหยังเพราะว่าฝนตกเมื่อคืนนี้ก็เลยข้อยบ่อยากไปเล่นโทรศัพท์บ่ได้เปิดออนเลย
อ๋อฝนตกแฮงบ่เมื่อคืนนี่บ่
ข้อยยะ ข้อยย้านฟ้าแหน่
อ๋อ
ฟ้าร้องแบบนี้แหละก็เลยบ่อยาก
อ๋อโดยโดยอ่าในได้เบอร์ที่เจ้าโอนอ่าให้ข้อยเมื่อนั้นที่เจ้า บอกว่านี่เด้อเบอร์ข้อยก็เลยข้อยโทรหาติดไปคนอื่นอีก
บ่รู้คือกัน
อ้าว บ่แม่นเบอร์เจ้าบ่นั่นนะ
<laughs> จักบันไดผิดนะ
ฮะ เพราะว่าอ่าข้อยเป็นหยังเนาะบ่บ่งเอ้ยว่าสิโทรลองเบิ่งสาวเวียนเด้อสิไปหาสุดท้ายถือคนอื่นเจ้าบ่ได้รับหรือบ่โทรศัพท์เมื่อเช้านี้
ผิดโพด บ่ได้ทำ
นี่เห็นบ่คนอื่นแล้ว สามสี่ สายของโทร นี่ล่ะพี่น้อง มื้อนี้อีพ่อเจ้าอยู่เฮือนบ่
อยู่เรือน
อยู่เฮือนเนาะ มาเยี่ยมมายามคือเก่าทุกคนเลย ป้าซื้อมาแต่ใส่เสื้อคืองามแท้
<laughs> สั่งเอา
สั่งเอา
สั่งออนไลน์
สั่งออนไลน์ราคาเท่าใดน้องเขาเจ้าขายนี่นะ
สองแสน
สองแสน ป้า
สองแสนห้า
สองแสนห้า
สองพื้นคือสองแสน
โอ้อันนี้เป็นชุดเลยบ่
เป็นชุด
โอ้เป็นชุดเลยเนาะ มารอบนี้คือสาวพลังเลยทุกคนเลย <laughs> คือสาวอเมริกา
บันชวนชาวเวียน
สบายดี
สบายดี โอ้เป็นเลยเนาะวันนี้เก่งเลย <laughs> เฮ็ดหยังนี่
นั่งเล่น
นั่งลิ้นบ่ได้ไปใช้มื้อนี้
บ่ได้ไป
แล้วเราบ่เสียหญ้าให้น่ะ
ยัง
ยังอยู่
อืม เขาออกให้คอยสี่มื้อจ้างเขา
อืม
แต่ติดหนี้เขาเนี่ย
ทีนี้
ติดหนี้เขาว่าถ้ามี
ใช้มื้อนั้นคือเห็นผู้บ่าวไปเสียหญ้าช่วยสามคนสี่คนมื้อนั้น
เขาไปซื่อๆ
ผู้ใด
ก็ไปชื่อ
ผู้ใดมาซอยเจ้ามื้อนั้น
ผู้ชาย
ผู้ชายเออ
<laughs>
<laughs> ผู้ใดเนี่ยมาซอยเจ้านะ
เขาไม่ได้ไปซอยเขาไปเบิ่งให้ซื่อ
ๆเขาไปช่วยก็เห็นบ่าวบุญตาเด้
อ๋อเขาซื้อนี่ใด
ๆ <laughs> ว่าบุญตา
บาบนต้าโอ้อยู่บ้านใด
บ่โกย ปุญญาง
โอ้ตอนนี้ลาวมาบ่
มา
อยู่ไสลาวนะ ฮะ
เรากำลังจับกองท้าย
โอ้ เฮ้ยน้องเอ้ยกันนี่ไปเยี่ยมมายามกันนี่ต้องหยอกกันตลอดทุกคน บางคนก็ว่าว่าเฮาอยากจีบเลยบ่แม่นเนาะเฮาเคยหยอกกันทุกคนเลยเฮาก็จีบให้เพื่อ เอฟ ซี หลายๆคนนี่ล่ะ สาวเวียน เป็นจังไดทีมงานมาเยี่ยมมายามมื้อนี้น้องดีใจหลายบ่
ดีใจ
บ่ได้เครียดบ่ได้สั่งบ่น้อง ฮักแพงคือเก่า นี่พี่น้องทีมงานเฮาครบหน้าครบตาสามคนเฮาไปใส่ไปนำกันล่ะทุกคนเลยไอ้น้องกันพี่น้องไอ้เฮาก็ทีมงานเล็กๆน้อยๆเนาะ
แม่น
เฮาก็บ่มีหยังของฝากของต้อนอ่ามาเยี่ยมมายามสาวเวียนพี่น้องก็มีอ่ากระเป๊กกระป๊อกนี่ล่ะพี่น้อง <laughs> มีข้าวปุ้นนี่ล่ะพี่น้องมาเยี่ยมมายามน้องเพราะว่าสาวเวียนอ้ายขอถามจะเด้อเพราะว่า เอฟ ซี หลายๆคนบ่เข้าใจว่าที่อ้ายมาเยี่ยมมายามน้องมีแต่ไปกินข้าวขอทานกินข้าวอยู่เฮือนน้องบ่แม่นเนาะอ้ายมาเมื่อใดอ้ายต้องซื้อเนาะ
แม่น
นี่ทุกคนเลยต้องเข้าใจนำกันพี่น้องไก่มื้อนั้นก็คือเฮาซื้อเนาะ
แม่น
บางคนอ่าบางมื้อเฮามีเงินหลายเฮาก็ซื้อไก่บางมื้อเฮาบ่มีเงินหลายเฮาก็ซื้อข้าวปุ้นไว้เนาะ นี่ทุกคนเลยเพราะว่าเรื่องที่เฮาอ่าว่าน้องซื้อมาก็คือเฮาสร้างคอนเทนต์เอาเนาะน้อง นี่ทุกคนอ่า เอฟ ซี อย่าเข้าใจผิดหลายเด้อพี่น้องอย่าดราม่าอ่าทีมงานเฮาหลายทุกคนเลยเพราะว่าเฮาก็
ช่องเขาแล้วเจอมื้อนั้น
<laughs> ช่องเบามันตาก็เคยเจอช่องเบาแก้วก็เคยเจอ เอฟซี
มื้อกินไก่มื้อนั้นเด้
ไปว่าโอ้ยจนบ่อยากเฮ็ดคลิป
มื้อชื่อไก่มากินมื้อนั้นเด้ว่าว่า
ส่วนอ้ายก็จนบ่มีกำลังใจจะเฮ็ด
บ่ใส่
อ่า
คลิปเลยเด้เขาไปเว้าในนั้นโอ้
คุณเลย
ยพี่น้องเอ้ยอันนี้ละ
ว่าว่าทีมงานเฮาน่ะมาไป
อืม
ซ้ำเติมว่าไปซ้ำเติมชาวเวียนว่า
แม่น
<laughs> ฐานะครอบครัวเขาบ่มีหยังความจริงก็เป็น อ่าทีมงานเฮาแหละเป็นผู้ออกเงินชื่อไก่
แม่นแม่น
คือ
กันเฮาบ่ได้ซื้ออาหารเฮาก็ให้เงินเนาะซอยเวียนเนาะ
เออ
ซื้อของ
ซื้อบัตรซื้อเบอร์ทุกคนเลยเพราะว่า เอฟ ซี บ่เข้าใจก็บอกว่าเฮาขอทานนำประชาชนโอ้ยบ่แม่นเด้อทุกคนเด้
เอาเงินมาให้
เฮา
โอ้สาวเวียนมามื้อนี้งามเนาะก็งามกว่าเก่า
เด้
ให้งามกว่านั้นอีก
<laughs> เออ
มามื้อนี้ให้งามกว่านั้นอีก น้องทากระแป้งหยังคือขาวใสแท้
ปลาหมึกทุกคนเลย
ก็แป้งบีบี
กระแป้ง บี บี โอ้กระแป้ง บี บี
ขอขอบใจ
ก็คือซื้อตอนนั้น Facebook ก็คือ บี บี ตัวเล็ก
อ่ะ
มาตอนนี้เป็นยังไง Facebook นะ
ชาวเวียน
ชาเวียนอีก
ชาวเวียนตัวเล็ก
โอ้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วเนาะแสดงว่ารายใจอีกบ่
บ่เขาว่าแบบภาษาลาวเขาเขียนบ่ได้เฟซข้อยก็เลยตั้งเฟซภาษาไทยอีก
อ๋อคันถ้ามีแฟนแล้วต้องฮักเดียวใจเดียว
นี่เป็น
แม่น
บ่อยากรายใจ รายใจบ่เป็นบ่น้อง
ฝากของตอนจากทีมงานเราทุกคนขนม
หายใจมันเจ็บเลย
อ๋อรายใจมันเจ็บบ่เคยเคยอยู่บ่ที่รายใจว่ามันเจ็บ
แล้วขนมของค่อยก็บ่เคยกิน อันนี้เครื่อง
เคยเคยพ้ออยู่บ่
ตำข้าวปุ้นนี่เอาก็มี
แต่น้องอ่าเป็นเป็นสาวเคยมีอยู่บ่
ตอนทุกคน จากผู้ใหญ่ใจดี
เขาบ่คบ
มาจากประเทศใด
ฮะ
บ่เคยหลายใจฮะ
บ่เคย
ฝาก
บ่เคยหลายใจ
เลยใจ
มาผมนะ
แม่นบ่
คันถ้าคบถ้าคบไปแล้วต้องฮักเดียวใจเดียวบ่
นี่มันปลาหมึก ปลาทะเล มีแก้วนำ
อ๋อ
มีแต่เขาได้ฮักแล้วก็จากไป
อ๋
แม่นบ่
มีมามักแตง
แม่นส่วนเราก็ฮักครั้ง
อ
ส่วนเจ้าล่ะบ่เคยหลาย
เดียว
อ๋อ
ใจ
ของฝากของตอนให้ชาวเวียด
ก็คือผู้หญิงคันถ้าฮักไปแล้วต้องฮักไปเลยเนาะ
แต่เจ้า
แม่น
บ่เคยไล่ใจส่วนหลายผู้ชายมักทิ้งผู้หญิงโอ้พี่น้องเอ้ยนี่ล่ะ
แต่บ่าวบ่าวบุญตาสิเว้าว่าเจ้าบ่ได้หลายใจแต่เจ้าหลายคน
บ่ได้หลาย
<laughs> กันหลายคนเด้
ใจไม่แต่ใจเดียวแหละ
ใจเดียว
โอ้
หยอกน้องทุกคนเลย เป็นจังไดสบายดีบ่มื้อนี้
<laughs>
สบายดี
หลังจากมาแต่ไร่แต่นามื้อนั้น
อืม
เสียหญ้าแล้วแล้วบ่
ยัง
ยังอีกจักมื้อสิแล้ว
สองหนึ่ง
นี่ทีมงานเฮาสามคนจัดไปเลย
อืม
เอาผู้ใดให้เลือกผู้หนึง
มาเลย
เอามาเลยเนาะไปเสียหญ้ามาเลยมันแล้วเนาะ
บ่เลือกแล้วว่าบ่
เอาให้เลือกไปเชียร์หญ้าได
บ่เลือก
เร็วไปเสียหญ้า
บ่เลือกผู้ใดก็บ่หล่อ
จะเบิ่งโลดว่าผู้ใดเป็นตาไหวเชียร์หญ้าอยู่นี่เอาผู้นั้นแหละให้เลือกเอาโลด
ยานพระเจ้าบ่สัญญาบ่เป็น
โอ้
โอ้ บ่าวบุญตาชุดยอดเด้อ
อืม อีหยังที่เจ้าบอกว่าให้ข้อยเสียซอยข้อยสิเฮ็ดได้เบิดทุกอย่าง
แม่น
ติที่เจ้าบ่บอกข้อย
อืมเชื่องาน
ชื่องานใดเดินบ้านนี่โอ้ยบ่ไหวคือกันแหละ
อืม
<laughs> เดินบ้านเบิดเดินบ้านเจ้า
ให้เราขึ้นไปเอากฐิน
อืม
เนาะ
<laughs> เจ้าเจ้าขึ้นได้บ่
ได้
ได้อยู่เนาะโอ้เก่งแท้ทุกคนเลย สาวเวียนคนสวย หาหยังก็เก่งหากินก็ม่านพี่น้องเสียหยังให้ก็เก่งได้ ไปเมื่อนั้นโอ้มาเยี่ยมมายามน้องว่าว่าคำบ่ได้อ่าดังไฟอยู่ให้ก็คือ
อืม
อ่าสัตว์ป่าเข้าให้เนาะมันแปลกอีหลีเนาะ โอ้พี่น้องมันเป็นตามประเพณีพี่น้องเอ้ยสิบฮีสิบสองของสิบสี่ชุมพามังกรพี่น้อง
เฮือน
ไปก็อยู่เฮือนโอ
แม่คอย้ไปเอาสลีแล้ว
เอาซาลี่
จะน่าทาเด้อทากิน
อืมใจดีแท้เนาะเจ้าเนาะ
โอ้ใจดีแท้เนาะ
แต่ว่า จะน่าเข้ามาก็เลยแบบแม่คอยกับน้องคอยไปเอาเพราะว่าคอยทาชุชุจาอยู่เฮือน
อ๋อ
บางเทื่อคอยไปชุจาบ่ได้เจอฮะ
อืม
อืม
ก็เลยแต่งตัวงามมื้อนี้
เลยแต่ตัวงาม
อืม
โอ้ข้อยจงลืมเด้มาเฮือมาซานเจ้าผู้ใดเนาะสาวเวียนหรือสาวพลัง
ยะ
<laughs> บัดทำไปทำมาสาวเวียนข้อยเด้อโอ้จื่อใดพี่น้องอืม
ข้อยก็บ่เจอได้สุดดำแน่นอนอยู่อยู่นี่
แม่นสุดดำ คันเจ้าเอ่อเข้าป่าแล้วเลยบ่บ่จื่อ
บ่
บ่เห็นเนาะ
เลยเจ้าน่ะ
บ่เห็นเลยเห็นแต่แควะ
<laughs>
มาพอน้องมื้อนี้ทุกคน บางทีกะน้องกะทำ
เอา
หนึ่งนาที
สาวเวียนหลังจากเรานั่งเล่นอยู่ตารางเฮือนแล้วตอนนี้เราก็ขึ้นเฮือนขึ้นศาลเนาะเพราะว่าฝนก็สิตกบ่น้อง
สองนาที
แม่น
อ๋อไปขึ้นเฮือนขึ้นศาลเลยเนาะ
เอาซั่นแล้วนะ
<laughs> จะเว้าหยัง
ไม่เอาชอบ
จะได้สิขึ้นเฮือนบ่ โอ้ขอขึ้นนำได้บ่
ได้
ได้เนาะ ขอขึ้นนำเด้อไปบัดนี้
มันจะใหญ่แล้วนะ
ไม่เหรอเยอะ
ยังบ่ได้มอบจะได้จะได้สิมอบ
ไอ้ซอลเตะเหรอ
สอนเลย
อืม
สอนเลยบ่อ่ะ
ซอลเลยเกะเปิดแต่ไหม
เอาเอาคือเลย ลายบ่
ของผักของตอนเฮาประมาณซำนี้ล่ะพี่น้อง
มีหยังแหน่ บ่เบิ่งบ่เบิ่ง เจ้าสิเฮ็ดกินบ่แซ่บ
ยา หนักจังเลย
นัก น้ำได้บ่เอาบ่
เอา โอ
คือ้เอาน้ำก็เออ
น้อง น้องสายเจ้าทาหลายคนอยู่เนาะน้อง
แม่
เอาขึ้นเฮือนขึ้นศาลน้องละทุกคนเลย มียามายามน้องประมาณเท่านี้ละ เป็นจะได้สาวเวียนตู้เย็นของน้องยังใช้งานอยู่บ่
ใช้งาน
อ๋อเพราะว่า เอฟ ซี หลายๆคนบอกว่าสาวเวียนเอ้ยเป็นหยังเจ้าแก้ตู้เย็นคืออ่าแนวนอนตู้เย็นตายเด้อบ่ตายบ่
บ่ตาย
บ่ตาย
อ๋อใส่ได้เนาะ
เพราะว่าบ่ได้ไกลปานใดฮะ
อ๋อบ่ได้ไกลปานใดแต่เส้นทางสุดโหดมื้อนั้น
สุดโหดเนาะ
อืม
<laughs> ขาม
สองมื้อค่อยปะบ่ได้
จะปะสองมือ
อ๋อสองมือเออข่อยบอกแล้วมื้อนั้นว่าบ่ให้สาวเวียนเสียบเด้อเดี๋ยวตู้เย็นตาย
อืม
เจ้าปะสองมือข่อยบอกหนึ่งมือเจ้าปะสองมือเลย
สองมื้อยาน
เออพี่น้อง
แม่นบ่ แม่นบ่ยันคิดตัวทีมงานเฮาบ่
<laughs> บ่อีหลีถามบ่เชื่อถามพ่อก็บ่
โอ้แม่นบ่พ่อ
อ๋อ
สองมือว่าจึงเสียบบ่ โอ
เฮ็ด้ฝนกระตกบาดนี้เอา
ทุกคนเลย
ไม่ยังกิกอกกิกอกนะ
เอา
ฝนตก
ฝนตก
ฝนตกภาษาบ้านเจ้าเอิ้นฝนตกวันนี้ใด
เมีย
เมีย
เมียเมียคือฝนตกโอ
เมียคือฝนตก้ทุกคนเลย
ฝนตกคือเมียเมียคือคือฝนตก
อ่าเบิ่ง
อ่า
ตกกันเลย
พายุข่าวแล้วเนาะสาวเวียนเนาะ
อืม
ทำพายุข่าวนี่แล้วเลยเฮือนเจ้าเฮือนครัวอยู่บ่ได้
อืม
บ่มีอ่าแอมพี่น้องเอ้ยนี่เขาเจ้าแอมด้วยไม้เฮีย
ทีมงานเฮาก็สิกลับบ่ได้ฝนก็ลักทาง
แม่น เส้นทางมันยากอุบานเจ้าเนาะข้ามเซสองเถื่อโอ้ยเกือบไปบ่ไหลพี่น้องเอ้ย
ยังบ่แล้ว
มีหยังได้ใช้ตู้เย็นตู้ใหม่นะลองหยังได้
ใส่หยังแหน่ตู้เย็นนะ
ชิ้นจักโลแล้วใช้ชิ้นจักโลเลย
กะฮอก โอ้
โอ้ได้อาหารดี
อิหยัง
ได้มาที่ไสน่ะอาหารอาหารของแซ่บ
โอ้ทุกคนเลย
บ่ค่อยอืม
อาหารแซ่บเนาะอาหารป่าบ่เนาะ
ได้อาหารแซ่บ
ได้จักโต
อาหารป่าเนาะ อาหารสัตว์ป่าทุกคนเลย
อาหารธรรมศาสตร์เนาะน้องเนาะ
ตัวกระหอกอาหารธรรมชาติเลยเด้อ
อ๋อ ถึกแฮวเจ้าบ่
มีพ่อค่อยไปยิง
โอ
อ๋อ
ปลา
้ไอ้พอจะเป็นนายนายพราน
เอาเอากระทุนยิงเอาก็ได้เนาะ โอ้ทุกคนเลยทางนี้อ่าไปยิงก็หอกก็คือเอากระทุนก็ได้ทุกคน
กระหอกลายบ่
เพราะว่าหมู่บ้านเฮาก็บ่มีหยังเนาะอาวุธก็บ่มีเนาะมีแต่กระทุนพี่น้องเอ้ย
อืม แม่
อืม
ก็เลยก็เจ้าก็ไปยิงก็หอกก็หอกกินบังไห้บ่
มานเนาะ โอ
กินสาลี
้
กินสลีก็ได้
กินสลี
โอ้มื้อหน้าพาค่อยไปยิงเด้อ
ชลีอยู่ใช้ไปให้เจ้าบ่เห็นชลีจากต้นมื้อน่ะ
อืม
พุ่นให้คอยไปให้
อยู่ภู
อายุฟูเนาะ
โอ
มีช่องบ่อนให้เจ้า
้ มีสองบ่อน
อ่ามานมานมันเนาะเสบียนเนาะ
มานก็หอก
เปิดปากแล้วทุกคนเลย
เขาเอาไว้ให้คือเจ้ากิน
อืม
อ๋อเดี๋ยวมือมือฮือข้อยสิซื้อกระทุนหลายๆโลด
อืม
เจ้าเจ้าก็ยิงเป็นบ่
มันเป็นนะ
บ่เป็นเจ้ายิงโลดเจ้าจับเบิ่งนี่ลูกมันนะ
เอ๊ะจะได้ถึกตาเอง
<laughs> ถึงตาย โอ้ยเป็นได้
เจ้าผู้ชาวคันจับเอาก็กระหอกมันอยู่ดอกบ่ปบ
เออ
มันเห็นผู้ชาวงามบ่เคย
ห้องเอาโลดห้องเอาโลด
มันบ่เคยเห็น
เป็นยังไงซาเวียนรู้สึกมื้อนี้ทีมงานอ่ามาเยี่ยมมายามทั้งเฮือนทั้งศาลน้องน้องบ่ตกใจเลยบ่ บ่ตกใจเลยเนาะเพราะว่าอ้ายก็เคยมาเยี่ยมมายามตลอดเนาะ
แม่
เพราะว่าอ้ายก็โดนๆเทื่อนึงมาเยี่ยมมายามน้องเฮากับทีมงานเพราะว่าคาเวียกหลายแน่ช่วงนี้ก็ช่วงเฮ็ดไร่เฮ็ดสวน
ของแท้เลย
ฝนตก
เพราะว่าน้องก็อ่า
นี่เด้นั่นเนาะ
ก็ยังบ่ทันแล้วเสียหญ้าให้เนาะ
แม่
นี่ทุกคนเลยเพราะว่าเฮาก็มาเยี่ยมมายามน้องก็โดนๆเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยเฮาก็มาสะพานบุญอ่าให้ผู้ใหญ่
ก็ดี
ใจดีจากประเทศอเมริกาพี่น้องจังใดเฮาก็ไปเต็มที่พี่น้องเอ้ยไปให้ถึงมือน้องๆไว้หน่อยเกือบบ่ได้วันนี้พี่น้องใจเกินร้อยเด้เพื่ออ่ามามาเอาเงินน้องแต่เมืองสิโปนโอ้ยเกือบรถรถเหยียบอีกโอ้เนาะว่องเนาะเกือบไปบ่ได้
อืม แม่นมื้อเมื่อวานนี้ก็เกือบบ่ได้ แม่นแม่น อดข้าวซ้ำเมื่อวานนี้นะ
อดเข้าโอ้ยอันตรายเลยไปวันนี้ เกือบบ่ได้เพราะว่าบ่มีรายชื่อเด้เกือบบ่ได้เกือบอายเมื่อวันนี้แต่จำเป็นอายก็อ่าเป็นห่วงน้องก็เลยจัดอ่าเต็มที่ จนได้พี่น้องเอ้ย
เบิด เบิดมื้อเนาะ
<laughs> แม่น
เพราะว่าธนาคารก็ใจดีทุกคนเลย
แม่น
เพิ่นก็สแกนรายชื่อเพราะว่าเราอ่านตัวอังกฤษบ่เป็นอะนะเป็นแต่ชื่อตัวเอง
สแกน
<laughs> เห็นแต่ชื่อบ่าวบุญตาตัวเองปาสิจั่งใดเดะบัดนี้
บ่ซาเวียนน้องฮู้ว่าอ่ามีผู้ใหญ่ใจดีมาฝากเงินน้อง บ่ฮู้เลยบ่
บ่รู้เลยบ่
อ๋อ
โอ
ถ้าน้อง้ได้เงินนี่แล้วน้องน้องน้องอยากเฮ็ดหยัง
สิซื้อโฮมซี
ฮะ
ไปซื้อโรงสี
จะซื้อโรงสีบ่
โอ
ซื้อไว้
อ๋อ้ อ๋อซื้อไว้เนาะราคาเท่าใดน้องเขาเจ้าขายอยู่เมืองเรา
ซื้อไว้ราคาเท่าใด
ได้ละประมาณสี่ล้านตอนนั้นเขาซื้อสามล้านบางเทื่อก็สามล้านห้า
สี่ล้าน อ๋อ
อืม
บางเทื่อ
มื้อนี้
อืม
ประมาณ
เจ้าตำเอาข้าวแม่นบ่
ตามมาเนาะคุมื้อนี้นะ
ตามเอาทุกคนเลย
ตามเฮือนข้อยบ่มีโรงสี
เพราะ เพราะว่าอ่า
แล้วก็ ยามออกให้ก็แล้วก็สิเห็นข้าวคือกันให้ไว
โอ้เองก็สิบ่แลกได้ทุกคนเลย ปลาตู้เย็น หลังจากซื้อตู้เย็นมาแล้วก็ได้จักมื้อแล้วเนาะ
ค่อย
ได้แล้วประมาณห้าโมง
หึ
หกโมง
หกมื้อโอ้ มานมานอยู่บ่ตู้เย็นน่ะ
ได้แล้วสี่สิบปลาย ม่าน
มานอยู่บ่
ตอนนั้นพอข้อยได้จ้ะ น่ะน่ะน่ะอะอะ
จั่งใด
เจ้าอัน
มันก้อนตะหนึ่งน่ะ
<laughs> กระแต
ตะนัว
ตอนนั้นน่ะ
เอ๊ะตันเติง
อืม
เอ๊ะตันเติง
มานอยู่เนาะ
ตอนนั้นพอข้อยได้ได้พาน
โอ
อ๋อถึงแห่บ่
้
อื้อ
ถึงแฮวเนาะ
อ๋อ ดักแห่เนาะ
ขายแล้ว
ขายแล้ว
อืมขายซีนได้ได้เท่าใด
ได้ประมาณเจ็ดแสน
เจ็ดแสน
โอ้เจ็ดแสนพอได้ซื้อข้าวกินเนาะ
พอได้ซื้อข้าวกิน โอ้หลังจากซื้อข้าวแล้วก็ไปนอนอ่าอยู่ให้เสียหญ้าตลอด
อืม
โอ้ทุกคนในวิถีชีวิตสาวเวียนคนสวยแบบนี้ล่ะพี่น้อง
แม่น ตอนนี้ก็ยังบ่แล้วเนาะเสียเสียหญ้าให้บ่น้องถ้าฝนตกแบบนี้น้องก็สิไปบ่ไปเสียหญ้าบ่
ยังบ่แล้ว ไปเสีย
ป๊าทุกคนเลย
โต๊ะเมีย
ฝนตกบ่แห้งก็เสียเลย
อืมก็คือแบบแข่งฝนเลยเนาะ
เอาพี่น้องอ่าหลังจากเฮามาเยี่ยมมายามสาวเวียนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเฮาก็มีของฝากจากผู้ใหญ่ใจดีอ่าประเทศอเมริกาให้เฮามาสะพานบุญหรือว่ามาทำบุญพี่น้องเอ้ย
แม่น แม่นแม่น
มื้อนี้เฮาก็บังเอิญที่พ่อน้องอยู่เฮือนอยู่ศาลพี่น้องเอ้ยเฮาก็มาอ่าสามคนทีมงานเฮาพี่น้องฮักแพงกันพี่น้องเอ้ยไปทางใดก็ไปตลอดพี่น้องเอ้ย
โดยโดยโดยแม่นแม่นไปนำกันเนาะ
แม่น เอาเป็นจะได้บ่บองครบแล้วบ่เงินที่บ่มอบน้องนะ
เบิ่งเบิ่งสิเบิ่งก่อนครบหรือบ่ครบพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าอ่ามีอาใหญ่เพิ่นฝากมาหกล้านกีบเนาะ
โดย ก็คือว่า อายเพิ่นฝากมาให้สาวเวียนเห็นสาวเวียน
อ่าบ่มีหงสี
แล้วก็ บ่มีโรงสีแล้วก็น้องอายก็เลยแบบสงสารน้องหั้นนะ
แม่ แม่
ก็เลยแบบฝากเงินให้ซื้อโรงสีเนาะ
หงสี
โดย มื้อนี้น้องฮู้บ่ ว่ามีผู้ใหญ่ใจดีมาสะพานบุญให้
อืม
บ่ฮู้เลย แม่นบ่
แม่นนะ
ฝันฝันยังเมื่อคืนนี้นะ
มันได้ฝันดัง
บ่แม่นภายในอายบุญตาบ่
นอนหลับฝันดีแม่
บ่ได้ฟันได้เงินบ่
บ่ได้ฝันเห็นเงินบ่
บ่ได้พันหยังเลยบ่ มีแต่รับอย่างเดียว
มีแต่รับอย่างเดียว
อ๋อน้องบ่ได้คือบ่ฟันเลยว่าสิได้
เพราะว่าเฮ็ดเวียกเมื่อยก็เลยแบบบ่นอนหลับเลยหลับ
ฮะ อ๋อหลังจากวันนี้หากะมาแต่เสียหญ้าให้
แม่
ก็เลยบ่รู้จักหยังเลย
หน่วยนี่บ่เห็นได้
อืม
โอ
อืม
หน่วย้นี้บ่เห็นได้
ทุกคนเลย
วงบ่เห็นวงได้หน่วยนี่
เบิ่ง
มันค่อยกัน
ซ้ำนี่แหละ
อืมเออมันบ่เห็นหน่วยนี้
อืมบ่เป็นหยัง อ่ะบ่หวังจังได๋ก็เฮาก็สิกลับเพิ่นกลับซานเนาะเฮาก็สิ
โดยเฮาก็จะได้กลับเรือนกลับซานก่อนพี่น้องเอ้ย
มามอบเงินให้น้องๆเลย เพราะว่าช่วงนี้ก็ฝนตกแน่พี่น้องเอ้ยเฮาก็เส้นทางคนไปลำบากแน่พี่น้องนับเบิ่งบ่บ่ง
โดย เบิ่งเด้อทั้งเบิดแม่นเท่าใดหกล้านเนาะ
หกล้าน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกล้านกีบ
หกล้านกีบ
เอาเอาเลยไหม
ให้น้องซื้อโรงสี
อืม
น้องว่าบ่มีโรงสี
นับเบิ่งบัดนี้ นับเบิ่งก่อน
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สองสาม
สาม
สี่
ห้า
หก
เป็นจะได้น้องครบบ่
ครบบ่
หก
ดีใจบ่น้อง
ดีใจบ่
ดีใจ
ดีใจในชีวิตเลยบ่ครั้งแรกจะได้เงินก้อนส่ำนี้บ่น้อง
แม่ แบบบ่เคยจับเลย
อ๋อ อ๋อการเฮ็ดงานนี่ประมาณประมาณจักเดือนน้องสิได้เงินก้อนส่ำนี้
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
โอ้
อ่าโอ้ยมันกลัวเด้น้องเอ้ย
กลัวกลัว
ระดับสองเดือนสิได้เงินก้อนส่ำนี้
ว่าบางเทื่อเขาก็
การเฮ็ดงานอยู่เมืองเฮาก็เดือนหนึ่งล้านล้านสอง
มาจ้าง แม่นเขาว่าเมืองเขา
แม่
เมืองเมืองใดประเทศไทย
<laughs> สหรัฐ
โอ
บ่แม่นล่ะ
พุ่น
้ย
อยู่ไสน้องเคย
อยู่ไสเจ้าเจ้าเคยไปเฮ็ดงานว่าเดือนหนึ่งอันนี้น่ะ
อยู่ไทยบ่
อยู่ไทยบ่
บ่
อยู่ไส
อยู่เวียง
อยู่เวียงจันทน์ แสดงว่าน้องน้องเคยไปเวียงจันทน์บ่
บ่เคยไป
อยู่ไทยก็บ่ได้ได้เดือนหกล้านเฮาคนต่างดาวนี่บ่ได้คันคนไทยนี่เขาลืม
บ่ได้บ่ได้เออ
แม่
แม่
เฮาคนลาวไปเฮ็ดนี่บ่ได้
เอ้า ขอขอบใจจากจากบาทเอาไอ้ใหญ่เพิ่น
เออ
ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีจาก
โดย
ประเทศอเมริกา
ประเทศอเมริกา
ขอ
ขอให้อยู่ดีมีแรงขอให้ร่ำขอให้รวยปรารถนาสิ่งใดขอให้สมนั้นเด้อ
เราไปไว้เราตาม มาดังๆเสียงคนบ่ได้ยิน
สาธุ
สาธุเด้อ
อ่ะถ่ายรูปก่อนก็ถ่ายเอาจับจับองจับ แคบแคบยังมาจ่อ
เบิ่งสิแม่แล้วก็เบิ่งกล้องเลยเออ
เป็นจะได้สาเวียนรู้สึกเป็นจะได้ได้เงินแล้ว
เบิ่งมันบ่ได้
ดีใจ
ดีใจเนาะ
เป็นสี่คนนี่
กะสิได้อ่าใส่
เบิ่งกับประตูมันเบิ่ง เห็นบ่
สิได้สิได้ฮงซี่แล้วเนาะบัดนี้เนาะ
อ่า มันขาว
บางเทื่อบ่ได้ซื้อของซีซื้อเขา
สีมันบ่งาม
อ๋อซื้อข้าวนี่
อะ
อ๋อพี่น้องเอ้ยเอาว่าช่วงนี้ก็อึดข้าวอึดน้ำเนาะน้องเนาะ
แม่น
นี่ล่ะทุกคนเฮามันนี่มาเยี่ยมมายามอ่ามาสะพานบุญให้พ่อใหญ่ใจดีจากประเทศอเมริกาเพราะว่าน้องก็ดีใจหลายพี่น้องเอ้ยน้องก็เว้าภาษาลาวบ่ค่อยเป็นปานใดอวยพรเนาะชาวเวียนเนาะ
แม่น
คันเว้าภาษาอังกฤษนี่เป็นบ่น้อง
บ่เป็น
บ่เป็นคือกันโอ้ยน้องน้องเฮ็ดหยังอันนั้นน่ะ ฮะเฮ็ดหยัง
ตัดมักตอง
ปลาไหลมักตอง
อืม
โอ้มักตองคือกันเนาะภาษาลูกมักตองบ่ โอ้ทุกคนเลยนี่ละพี่น้องสาวเวียงคนสวยเพิ่นกาจนว่าบ่ออกได้เงินก่อนสำนี้พี่น้อง
มือจนสั่น
มือจนสั่นเลยบ่
แต่ว่าเงินมันเฟ้อเนาะน้องเนาะเงินเฟ้อเงินขึ้น
แม่น
เงินอังกฤษขึ้นหรือว่าเงินสหรัฐขึ้นมันก็เงินเฮาก็ลดลดลงทุกคนเลย
แม่น
อืม อ่ามื้อนี้ก็มากินมักตองมักตองบ่
มักตอง
มายังภาษาบ้านเฮา
มันตอง
มันตองโอ้ <laughs> มันแตกต่างกันเลยทุกคนเลยแต่ละบ้าน
บาเต้กูก็ได้ปะ จอเลย
อ่า
ปะปะปะ
บาสเวียน ตอนนี้แม่น ตู้เย็นก็ได้แล้วโฮงซีก็ได้แล้วเนาะถ้าว่าได้เนาะถ้าว่าเงินมันพอ
แม่น
และความฝันต่อไปคืออีหยังน้อง
อยากได้ผัว
อยากได้ผัว อีหลีบ่น้อง
อันนี้
โอ้บ่ได้ตั๋วบ่
จะบ่ได้ตั๋วบ่
บ่ได้ตัว
เว้าแท้บ่น้อง โอ
โอ้
จักเปอร์เซ็นต์
้
จัก
ร้อยเปอร์เซ็นต์
จักเปอร์เซ็นต์อ่ะร้อย โอ
ร้อยขึ้นไป้
ร้อยขึ้นไปจนฮอดล้านเปอร์เซ็นต์
ร้อยขึ้นไป
แม่น
โอ
อื้
ไปหน่อยอิหยังก็ได้เลยเนาะ
ม ป่า
ตู้เย็นก็ได้แล้วโฮงซีก็ได้แล้วยังบ่ได้แต่รถจักรกับผัว
แม่น
โอ
ยังได้ผัวอีก
อืมอยาก้ได้ผัวอีก
อยากได้ผัวอีกอืม แต่ถ้าเจ้าเอาผัวนี่เจ้าเอาผัวผู้บ่าวรุ่นอายุเท่าใดไงเอ้า
รุ่นใดก็ได้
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 แสดงเขาเลี้ยงเลี้ยงเขากลุ่มก็
รุ่น
โอ
พอแล้ว
ใดก็ได้เนาะ
คะแนน้เขาเขาอยากได้หยังเขาก็ไปให้
โอ้โดยโดยโดย
ห้าปีก็สิเอาบ่รุ่นใดก็ได้
ยะ
ความพันน้องตอนนี้ก็คืออยากได้ผัวเนาะ
<laughs> โอ้
โอ้อยากได้ผัวแห้งบ่น้อง ฮะ
เห็นเขาได้ผัวสร้างครอบครัวเขาอยากสร้างคือกันเนาะ
โอ
โอ้้โดยโดย
เห็นเขาเจ้า
กลางคืนมันสิได้อุ่นเนาะ
<laughs> ความพันสาวเวียนตอนนี้ปีสองพันยี่สิบห้าอ่าต้องการผัวอีกเด้อทุกคนเลยอยากได้ผัวอยากได้ผัวเพิ่นว่าพี่น้อง
อืม
ตู้เย็นก็ได้แล้วโฮงซีก็ได้แล้วอยากได้แต่ผัวผัวยังบ่ทันได้ได้เนาะ
แม่น
ยังบ่มีคนคุยอยู่ตอนนี้บ่
แม่น
อ๋อ ก็สมมุติว่าเจ้าว่าสิเอาผัวสิเอาผัวนี่อีพ่อเจ้าให้เอาผัวทางชุมเผ่ามังกองบ่คนลาวคนไทยต่างประเทศบ่ให้เอาบ่
เอาเบิด
เอาทางใด
เอาเบิด ให้เบิดโอ้พี่น้อง อีหยังก็ให้เบิดพี่บ่ทางใดก็ให้เบิดทางลาวทางไทยให้เบิดพี่น้องเอ้ยจีบได้
ฝั่งลาวฝั่งไทย ได้เนาะ อื แต่ว่าตอนนี้คันว่าน้องสิเอาผัวแล้วค่าดองของน้องเท่าใด
บ่ฮู้คือกัน
บ่ฮู้อ้าว
เรื่องเขาดองนี่บ่ฮู้เลยเนาะ
เรื่องค่าดองบ่ฮู้เนาะ
แค่มีใจก็พอโอ้
อืมแค่ฮักเดียวใจเดียวเนาะ
สำคัญที่สุดแค่มีใจ สบายดีพ่อ
สบายดี
เป็นจังไดอ่าค่อยมาเยี่ยมมายามลูกสาวเจ้าเมื่อนี้ลูกสาวเว้าว่าอยากได้ผัวอยากได้ผัวไอ้พ่อให้อยู่บ่ ฮะ
โอ้เขาอยากได้ก็อิงตามเขาแล้วเออเขา
อ๋อสมมุติว่าอ่ามีผู้บ่าวพังไทยพังลาวพังเวียดนามอ่าต่างประเทศก็ให้บอกกันถ้าลูกสาวอยากเอา
โอ้ให้แล้วเขาจะเออบ่เตะลูกลูกอยากได้แบบพออยากได้เมียแล้ว
ให้เนาะอ๋อ อ๋อก็คือไอ้พ่อตะกี้ก็ได้ได้เมียสองคนบ่
โดย
โอ้ทุกคนเลยอีพ่อของสาวเวียนก็ได้เมียสองพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่าวตาก็ไปมาเยี่ยมมายามตลอดก็บ่ได้ถามเรื่องราวของพ่อเวียนแต่ได้ยินอ่าสาวเวียนว่าไอ้พ่อค่อยได้เมียสองเด้ออ้ายแม่เนาะสาวเวียนเนาะ นี่ล่ะได้ยินอยู่บ่สาวเวียนไอ้พ่อเจ้าว่าคันทาเจ้าอยากเอาผัวพังได้ก็ให้เลยเพิ่นว่าแล้วแต่เจ้า ได้ยินอยู่บ่
ได้ยินแล้ว
นี่เห็นบ่พี่น้องเอ้ยไอ้พ่อก็บ่ติลูกสาวพี่น้อง
เอาเต็มเปรีย
มาเยี่ยมมายามมื้อนี้อีพ่อก็ต้อนรับเป็นอย่างดีทุกคนเลยนี่มีอาหารแซ่บๆของป่าพี่น้องเอ้ยหา
มันตับ
อ๋อกูเฮ็ดตับนะ
ยากพี่น้องฮะ
อ๋อกูเฮ็ดตับมันตะแกรง
อืมเอา น้อง
น้องก็
น้องเว้าว่าอีพ่อค่อยกะสิเฮ็ดกินอาหารเป็นเด้เก่งหลายทุกคน
ใช่ไหม
เอาเอิ้นผู้บ่าวอ่ากินข้าวกินน้ำนี่เด้อ
มาเด้อกินข้าวเด้อกินกระหอบ
นี่คันทาผู้บ่าวอ่าผู้บ่าวพังได้มากอะน้องก็ต้อนรับแบบนี้บ่น้อง
กระหอบปลา แซ่บ แม่น
อ๋อคัน
บ่มีหัดตอน อาอาหารกินแล้วนี่
เออ
มีแต่ช้ำนี่แหละ
มีแล้วอาหารแล้วมีเกลือกินเกลือเนาะสะเวียนเนาะอืม
เออ
นี่ล่ะพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นอีฟอเด้อีฟอก็ยังหนุ่มเลยทุกคนเลย ส่วนลูกสาวก็งามงามพี่น้องน่าหักหลายเสือหางผู้บ่าวหลายๆคนที่สนใจลูกสาวอีพ่อโอ้ยเพิ่นว่าอยากได้สาวเวียนเด้มาเป็นลูกไผ่ <laughs> อยู่ใดเนาะสาวเวียนเนาะต่างประเทศเนาะ นี่ทุกคนมาเยี่ยมมายามมานี่กะประมาณสักนี้ล่ะพี่น้อง เอาสาวเวียน หลังจากอ่าอ้ายกะมาสะพานบุญให้ผู้ใหญ่ใจดีจากประเทศอเมริกาอ่าขอขอบใจอีกทีนึงแน่แต่ก่อนอ้ายสิกลับเพิ่นกลับซ่าน
ขอบใจพยาใจดี
ประเทศอเมริกา
ประเทศอเมริกาขอให้ร่ำขอให้รวย
อืม
ขอให้ดูมี
ฮะยังขอให้ดูนะดูยัง
ขอให้อยู่ดีมีแหงขอให้ร่ำขอให้รวยปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อสาธุ
นี่คันถ้าจะได้เมียเด้
มาหาคอย
มาหาเลยอ๋อพี่น้องเจ้าจะเอาเท่าใดคาถาเจ้าจะเอาอ่าผัว ประเทศอเมริกาดิ
บ่ฮู้คือกัน
คาดอง คาดองเจ้าจะเอาเท่าใด ร้อยเหรียญเอาบ่
เขาให้ส่ำใดเอาส่ำนั้น
อ๋อสำคัญที่สุดก็คือ
ฮักเดียวใจเดียว
หางเดียวใจเดียวนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยจะได้อายกะขอกลับกันเด้อน้องเด้อเพราะว่ามื้อนี้ก็ฝนตกแน่จังใดบ่มตากะสิปิดไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยผู้ใดรับชมคลิปนี้แล้วก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเมิดสุขุสุคนบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเด้อพี่น้องเอ้ยอ่ามื้อหน้าพบพ้อกันใหม่ขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบายไปกันเด้อจ้า ทุกคนหลังจากเฮากะมาสะพานบุญให้ผู้ใหญ่ใจดีจากประเทศอเมริกากะประมาณนี้ละพี่น้องเอ้ยเฮากะจะกลับเพิ่นกลับศาลละพี่น้องมื้อนี้กะขอขอบคุณหลายๆอ้ายใหญ่จากประเทศอเมริกาที่เชื่อใจและมั่นใจทีมงานเฮาอ่ามาสะพานบุญให้เพราะว่าอ้ายใหญ่เพิ่นกะสงสารสาวเวียนอ่าบ่มีโฮงสีพี่น้องโฮงสีเข้าก็เลยอ้ายใหญ่เพิ่นกะฝากเงินมานำทีมงานเฮาหกล้านกีบพี่น้องเอ้ยจะได้บอมตากะจะกลับเพิ่นกลับศาลแล้วกับทีมงานพี่น้องเบิ่งพี่น้องฝนฟ้าอากาศในหมู่บ้านนี่ฝนตกตลอดเลยพี่น้องเห็นบ่หมู่บ้านของสาวเวียนก็จะเป็นหมู่บ้านที่ติดกับตีนภูเขาฝนตกตลอดฤดูพี่น้องเอ้ยยังได้บอมตากะอ่าสิปิดไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องคลิปนี้คลิปหน้าอ่าพบพ้อกันใหม่ขอกล่าวคำว่าสวัสดีบ๊ายบายไปกันเด้อ